ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายชัยมงคลของเรานะครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม และก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราได้ทำคลิปดีๆเอาไว้ให้ท่านได้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ขอบพระคุณครับ สำหรับวันนี้ครับเราอยู่ที่ ริมฝั่งแม่น้ำมูลครับ ก็สำหรับวันนี้ครับ เราจะมาตามหาสาวๆกันที่ ฝั่งริมน้ำมูลครับ ได้ยินข่าวว่าที่นี่ สาวๆอยู่กันเยอะเลยครับ ก็ มาตามที่ พลายชัยมงคลเขาบอกว่า ให้ไปดูสาวๆให้หน่อยพ่อว่าได้ยินข่าวว่าสาวๆอยู่ที่ฝั่งมูลเยอะ เผื่ออยากจะมาอยู่ที่นี่บ้าง เราก็เลย จัดให้ครับ ไปครับ ไปดูกันครับว่า จะมีสาวๆอยู่ที่ นี่ เยอะจริงหรือไม่ครับ ไปชมกันเลยครับผม อุ้ย พอแล้วครับพอแล้วโอ้ หลายเลยครับอยู่นี่หลายเลยครับ โอ้อยู่กันเป็นกลุ่มเลยครับ นี่แหละครับ หลายเลยครับผม ประมาณ4-5เชือกได้ครับ ที่ร่วมตัวกันอยู่นี่ครับผม เอามาเบิ่งผู้สาวซ้ำน้อยกันครับ คนแรกครับ นี่แหละครับผม อยู่ใต้หนบทันครับ อันนี้ ก็น่าสิเป็นสาวพรทิพย์นะครับเด้อ เบิ่งตัวครับเพิ่นเอามงกุฎขึ้นหัวเพิ่นครับเนี่ยสาวพรทิพย์ สาวพรทิพย์ สาวพรทิพย์นี่เพิ่นสิอายุได้ประมาณจัก 5-6 ปีนี่ครับประมาณนี้แหละครับผม นี่สาวพรทิพย์ครับ กำลังเป็นสาวขึ้นใหม่ครับสาวซ้ำน้อยนะครับ เอามาทั้งพี่ครับพี่น้องครับบัดนี้ครับ อันนี้สาวไรน้อยเนาะครับ บ่ใครรู้จักชื่อเสียงเรื่องน้ำเพิ่นบันได อันนี้ก็เป็นสาวซ้ำน้อยคือกันครับ สาวซ้ำน้อย ชื่อหยังน้อครับนี่ก็บ่รู้จักชื่อเพิ่นคือกันนะครับ จักชื่อเพิ่นชื่อจังได เพิ่นนี่ก็สิรุ่นราวคราวเดียวครับสาวพรทิพย์แหละครับผม ซ้ำๆกันครับอายุประมาณไล่เลี่ยกันครับ นี่สาวพรทิพย์ครับ อันนี้ไพ่ผู้ผาครับโอ้ไพ่ผู้ผามาอยู่นี่ตัวครับ ไพ่ผู้ผา กำลังกินกล้วยอย่าง เสียบเลยครับ ไพ่ผู้ผาหนุ่มหน่อยของเขาครับ หนุ่มหน่อยหนุ่มรอประจำทีมงาน ไพ่ผู้ผา แหม เด็ดดินอีกครับ เอาดินขึ้นใส่โต ยังมีความสุขพร้อมกินหญ้าไปพร้อมครับพี่น้อง ไผ่ภูผา จากนั้นก็เป็นสาวๆอีกเชือกหนึ่งครับ นี่ ครับ อยู่ใกล้ๆกันเลยครับ นี่สาวใดเนาะนี่เนาะ กันเบิ่งคุ้นๆแล้วก็น่าจะเป็น พังขุนเงินครับสาวขุนเงินเฮาครับ คันเดาบ่ผิดดอกว่าครับ ก็บ่ค่อยเห็นเพิ่นมาดุลล่ะครับ โอ้เพิ่นมาอยู่นี่กันครับเป็นกลุ่มเลยครับ อ้วนตุ้ยเด้อพังคนเงินนี่ครับนี่ สมบูรณ์คัก ก็ใส่มึงบันไทยเด้อพี่น้องเด้อ บันไทย สาวคน โอ้ยบันไทยหลายครับ สาวคนเงินเฮา ตะกี้ตะก้อยเพิ่นก็เป็นแฟนของอันชัยมงคลล่ะครับสาวคนเงินนี่ก็เด่น เดี๋ยวนี้มันลืมกันแล้วพ่อครับ กระดาษสิลืมแล้วครับแต่พระชัยมงคลมาพอ กระดาษจำกันได้ดีครับ อีกสาวหนึ่งครับนี่ครับผม อีกสาวหนึ่ง สาวนี่อยู่ผู้เดียวครับโดดเดี่ยวครับอยู่ไกลหมู่ครับ สาวนี่เพิ่นเป็นซึมๆจักหน่อยครับเหงาๆเศร้าๆ มันเกิดว่าอยู่ประมาณว่าอยู่ห่างหมู่หน่อยครับ เพิ่นอยู่ห่างหมู่จักหน่อย อันนี้ก็ผมก็บ่ฮู้จักชื่อเพิ่นครับจักเพิ่นชื่อจังไดเนาะ ง่วงเหงาหาวนอนแหละครับเพิ่นเนี่ย อ้วนตุ้ยคือกันครับผม บรรยากาศที่นี่เย็นสบายครับ แต่ว่าอยากลมสิแฮงจังเลยครับพี่น้อง เพราะว่า อยู่ติดฝั่งริมน้ำมูลเลยครับผม ก็ลมแฮงจังหน่อยก็ขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ เพราะมื้อนี้ลมแฮงอีหลีครับ เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องครับ อยู่ติดฝั่งมูลเลยครับนะ อยู่ติดกับแม่น้ำมูลครับ อาศัยว่าลงน้ำง่าย กินน้ำง่ายครับผม นี่อีกสาวหนึ่งครับ นี่เพิ่นอยู่ผู้เดียวโดดเดี่ยวกันนี่ครับนี่ อยู่ติดฝั่งมูลเลยครับสาวนี่ เบิ่งไกลๆก่อนนะ เพิ่นสาวนี่เพิ่นชื่อจังไดครับ เดี๋ยวเบิ่งไกลๆ โอ้ครับ สาวสมครับ สาวสม พักน้องสมเฮานี่แหละครับผม ครับ ขันอ้วนตุ้ยนุ้ยเลยบ่แม่นไผหรอกครับ นอกจากเพิ่นนี่แหละครับ เพิ่นจำม่ำนี่แหละครับ เขา โอ้ย ควันเพิ่นมาแล้วครับ ควันพรทิพย์ อ้าว ควันพรทิพย์มาแล้วบ่ครับ <laughs> อันใดคือมาสวยแต่เนาะครับเนาะ คือมาสวยแต่ครับมื้อนี้ครับ เออ อ๋อ อันมานี่สิเอาพรทิพย์ลงกินน้ำบ่ครับ เพิ่นจะได มื้อเช้ามาอีกรอบหนึงแล้วครับ มื้อเช้านี่มาเทื่อนึงแล้วแม่นบ่ อ๋อ ครับ อันนี้ก็ควานพรทิพย์ครับ เพิ่นกำลังทำความสะอาดครับ เก็บขยะออกจากหลักครับ ขยะที่กินตั้งแต่เมื่อคืนครับ แหมพรทิพย์ครับ สาวน้อยจักปีกับควัน พรทิพย์7 ปีปีนี้บ่ครับ โอ้เนาะ คันแม่น คนเฒ่ากับสาวสำน้อยอะเนาะ สาวสำน้อยแตกใหม่เนาะ เดี๋ยวเพิ่นนั่นของไผนั่นซื้อจังได๋น่ะ น้อยๆอ่ะ อ๋อนี่บ่ ที่เพิ่นไปอยู่ ขุนเงินบ่ ขุนเงินตัวเมียเนาะ ที่เพิ่นไปอยู่สวนนี่กำลังกลับมาบ้านนี่บ่ โอ้นั่นเนาะครับพี่น้อง แม่นรุ่นแล้วคราวเดียวกับพรทิพย์บ่ครับ
7 ปีอยู่ 7 ปี 9 ปีอยู่ 9 ปี
อ๋อเพิ่น9 ปีแล้วแม่นบ่ แต่เป็นปีเพิ่นทิพย์ประมาณ2 ปีเนาะ2 ปีกับ3 ปี พังขุนเงินกับขุนเงินนี่ บ่แม่นสีดอกขุนเงินนะพี่น้องเด้อครับเป็นขุนเงินทุกเป็นพังกับช้างเพศเมียครับ นั่นครับผู้ผาครับกินยาอย่างสบายใจครับผม ครับผมกับขอฝากจ้องพลายชัยมงคลของเราเลยครับเด้อพี่น้องครับ ที่เขามาเบิ่งครับทุกผู้ทุกคนครับขอกราบขอบคุณ ที่ให้กำลังใจครับกับช่องพลายชัยมงคลครับ ที่ให้กำลังใจกับผมเจ้าของช่องครับ ได้ติชมเข้ามาได้คอมเมนต์เข้ามานะครับ ให้กำลังใจครับ ก็ขอกราบขอบคุณหลายนะครับเด้อ ครับสำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้สำหรับก่อนนะครับเนาะครับ มื้อหน้าจังพ้อกันใหม่อีกคลิปดีๆครับ ที่ผมสินำมาเสนอให้ พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งรับชมกัน เรื่อยๆนะครับ สำหรับนี้ก็แค่นี้ครับเนาะผมเนาะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ